นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ฝากคำคมครับเวลาเปลี่ยนใจคนไม่เคยเปลี่ยนไว้ในคำบรรยายใต้ภาพขณะพาบุตรชายครับพักผ่อนที่ริมทะเล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพในอินสตาแกรมขณะท่องเที่ยวพักผ่อนชายหาดแห่งหนึ่งของไทยกับเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปบุตรชาย โดยภาพแรกเป็นภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่าพาลูกมาเที่ยวทะเลส่งท้ายปีเก่ามีผู้สนใจเข้าไปอวยพรให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์แข็งแรงสุขภาพดีทั้งครอบครัวขอให้เที่ยวให้สนุกและมีความสุขตลอดปีใหม่ ภาพที่สองเป็นภาพการเข้าเยี่ยมชมอุทยานหินล้านปีโดยบรรยายใต้ภาพว่าเคยพาบุตรชายมาเที่ยวตอนเป็นเด็กปัจจุบันทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมมีแต่คนที่โตขึ้นและสัตว์โตขึ้นเพราะอนุรักษ์เลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวดูเวลาเปลี่ยนใจคนไม่เปลี่ยน ส่วนภาพสุดท้ายเป็นภาพถ่ายขณะเลือกซื้อของในตลาดสดพร้อมบรรยายใต้ภาพว่าตั้งใจจะเลือกซื้อและทดลองชิมน้ำพริกเผื่อจะส่งไปให้พี่ชายมีผู้สนใจเข้ามาแนะนำน้ำพริกที่อร่อยและขึ้นชื่อของตลาดแห่งนี้พร้อมฝากความคิดถึงไปยังอดีตนายกรัฐมนตรีดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรครับ